สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกท่าน วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกคนวันอังคารนะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านขาถ้าท่านไม่ชอบก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันแต่ว่า ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่สิบเอ็ดก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันที่สิบเอ็ดนะคะจะให้เด่นรอบเช้าเจ็ดและหกเด่นรอบบ่ายสี่และสาม รอบเช้ามาเจ็ด เจ็ด เก้า ห้า แปดกับพี่น้องหกกับหัว เข้าคู่เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้ามาเจ็ดเลขสองหลุด รอบบ่ายจะให้สี่และสามมาสาม สาม สอง เก้า ห้าเด่นมาสามเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันสาม สอง สอง สามพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายมาสองเลขเจ็ดหลุดเนาะค่ะเอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องสาม สาม สอง เก้า ห้า เก้า ห้าบอกเขาหลุดนะคะทุกคนรอบบ่ายมาสาม สองเนาะพี่น้องไปต่อนะคะ วันที่สิบสองวันที่สิบสองนะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้มาอยู่ที่ห้าและสี่ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้า สี่กับสี่ห้า สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ดค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ค่ะทุกคนค่ะหนึ่งนะคะหนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งเก้าค่ะทุกคน ศูนย์ค่ะพี่น้องศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์ สอง นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่าน เรามาดูคู่ตัวเด่นกันนะคะห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายหนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่นะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออก ได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่าน ไปแล้วกลับด้วยนะคะทุกคนทีนี้นะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชม เหลือรอบละสี่คู่นะคะทุกคนแต่ว่าหุ้นวันอังคารใจไม่ค่อยไหลเท่าไหร่ถ้าท่านชอบท่านก็ตามนะคะถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านนะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันที่วันอังคารนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ มาดูค่ะทุกคน รอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่น ห้า สาม ห้า แปดค่ะ สี่ค่ะสี่ สาม สี่ แปด หนึ่งกับศูนย์รอบบ่ายและสามกับแปดเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านคะมีคู่ไหนที่ชอบหรือเปล่าคะ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้นะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี ก็ผ่านได้เลย สถิติกะมีเข่าไม่หลุดพี่น้องคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดนะคะทุกคนแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อค่ะพี่น้องมีเข่าไม่หลุดคือกันทุกมือเนาะค่ะบางมือกับเข่าบางมือกับหลุดคือกันนั่นแหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่สิบสอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขูสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ